มิว นิษฐาเล่าโมเมนต์น้องมาริน นอนเบียดแม่บนโซฟา เอ็นดูใครก่อน น้องมารินลูกสาวมิว นิษฐา จิรยั่งยืนกับไฮโซหนุ่มเซน ธราพุทธ คูหาเปรมกิจ ที่แป๊บเดียวน้องอายุ 2 ขวบแล้ว กำลังน่ารักน่าชังเลยทีเดียว ล่าสุดมิว นิษฐาได้เผยโมเมนต์น่ารักระหว่างแม่ลูกที่กำลังนอนเล่นอยู่บนโซฟาด้วยกัน ผ่านสตอรี่ไอจี เป็นบทสนทนาแม่ลูก มารินทำไงดี แม่ตอบทำไงอะไรคะ มารินเบียดเบียด แม่ อบอุ่นลูก งานนี้ทำเอาแม่มิวแอบขำในความช่างพูดของน้องมาริน และกลายเป็นอีกเรื่องเล่าที่ทำเอาบรรดาแฟนคลับอดยิ้มตามๆกันไม่ได้เลย ฟังแม่ลูกพูดจบไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดี